กล้ามเนื้อขา ประกอบด้วย กล้ามเนื้อก้น ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อที่มีหน้าที่ช่วยในการเคลื่อนไหวของต้นขา ประกอบด้วยกล้ามเนื้อที่สำคัญสำคัญดังนี้คือ กล้ามเนื้อกลูเทียส แม็กซิมัส กล้ามเนื้อกลูเทียส มีเดียส กล้ามเนื้อกลูเทียส มินิมัส กล้ามเนื้อเทนเซอร์ฟาเซีย ลาแท กล้ามเนื้อต้นขา ประกอบด้วย กล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้า ซึ่งประกอบไปด้วย กล้ามเนื้อที่สำคัญสำคัญดังนี้คือ กล้ามเนื้อซาโตเรียส เป็นกล้ามเนื้อที่ยาวที่สุดของร่างกาย มีลักษณะพาดเฉียงเข้าด้านใน ทำหน้าที่ในการงอต้นขาและปลายขา กล้ามเนื้อควอดริเซปฟีมอริส ทำหน้าที่งอต้นขาและเหยียดปลายเท้า กล้ามเนื้อนี้ประกอบด้วยกล้ามเนื้อสี่มัดคือ กล้ามเนื้อเรคทัสฟีมอริส กล้ามเนื้อแวสทัสเลเทอราลิส กล้ามเนื้อแวสทัสมีเดียลิส กล้ามเนื้อแวสทัสอินเตอร์มีเดียส กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง ประกอบด้วย กลุ่มกล้ามเนื้อที่เรียกว่าแฮมสตริง ซึ่งทำหน้าที่เหยียดต้นขา และงอปลายขา โดยกล้ามเนื้อกลุ่มนี้ประกอบด้วย กล้ามเนื้อไบเซปฟีมอริส กล้ามเนื้อเซมิเทนดิโนซัส กล้ามเนื้อเซมิเมมบราโนซัส กล้ามเนื้อปลายขา ประกอบด้วย กล้ามเนื้อปลายขาด้านหน้า ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อที่อยู่ทางด้านหน้าของกระดูกหน้าแข้ง มีหน้าที่ช่วยงอกระดูกปลายเท้าขึ้น และเหยียดนิ้วเท้า ประกอบด้วยกล้ามเนื้อที่สำคัญสำคัญคือ กล้ามเนื้อทิเบียลิส แอนทีเรีย กล้ามเนื้อพีโรเนียส เทอร์เทียส กล้ามเนื้อเอ็กเทนเซอร์ดิจิทอรัมลองกัส กล้ามเนื้อปลายขาด้านหลัง ประกอบด้วยกล้ามเนื้อหลายมัด แต่ที่สำคัญมีสองมัดคือ กล้ามเนื้อแกสทรอกนีเมียส มีหน้าที่เหยียดข้อเท้า และงอปลายขา กล้ามเนื้อโซเลียส มีหน้าที่เหยียดข้อเท้า กล้ามเนื้อเท้า เป็นกล้ามเนื้อที่มีลักษณะคล้ายกล้ามเนื้อภายในของมือ มีหน้าที่ช่วยค้ำจุนและเคลื่อนไหว ขณะเดินหรือวิ่ง ประกอบด้วยกล้ามเนื้อที่สำคัญคือ กล้ามเนื้อเอ็กเทนเซอร์ดิจิทอรัม เบรวิส ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อที่อยู่ด้านหลังเท้า มีหน้าที่ในการเหยียดนิ้วเท้าออกไป